สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับ ผมจะไปตีกิลนะครับ เพราะกิลผมไม่ชนะเลยนะ ตีตัวเนี้ย ตัวคอนดอร์ฮะ นี่ครับ ผมจะตีตัวนี้นะครับ โอเคนะ ไปตีกันเลย มันถีบเมื่อกี้เราตายหมดเลย เอ้ย ใช้ skill เว้ย เออ 22% ตีเยอะๆ ตีเยอะๆ ตีเข้าไป ใช้ skill เร็วๆ ตี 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 โอ้โห ฝั่งเราเริ่มเยอะแล้วนะ แต่มันจะหมดเวลาก่อนนะดิ ฝั่งมันก็ใกล้ตายด้วย ดูดิ เหลือ 5% เองครับ ถ้าต่อไปต้องตีให้ชนะ โอ้ย damage 600,000 เยอะ เยอะอยู่นะ 600,000 ตีเข้าไป จะชนะไหมเนี่ย ใช้ skill กันเร็วๆ ใช้ skill เย้ ชนะ นี่ชนะแล้วนะ ตีเกลสำเร็จ Yes โอเค ได้รับ รางวัล โอ้ เสียดาย ต่อไปผมจะไปตีโซน่า ตีตีตี ตีเข้าไป ผมแพ้นะ ตีไม่ทันนะ หมดเวลาก่อน มันก็เลยตีไม่ชนะ ต่อไปเล่นสเตจพิเศษ นี่เล่นด่าน3นะ ด่านนี้ยาก แต่ผมลองเล่นดูนะ เหมือนคลิปนั้นนะ ผมถ่ายไปนะ เล่นด่าน3ชนะนะ แต่ชนะด้วยตนเองมันก็ยากมาก เฮ้ยลืมใช้โล่ ตอนนี้ใช้เพื่อนมันจะตีป้อมเร็วขึ้นนะ ดี หนึ่งป้อมตีได้แล้ว อีกหนึ่งป้อมมันยึดไป เอ๊ตีได้แล้วชนะตอนนี้ชนะเร็วนะเพราะว่ามีเพื่อนโหด ตีเข้าไป ทีมเอมั่ง ต้องอย่างนี้สิตีตีตี เย่ชนะแล้ว ต่อไปเล่นอะไรดีนะ นี่อันนี้ด่านหนึ่งนะเล่นอันนี้ เมื่อวานผมสุ่มได้อันนี้นะสุ่มได้50เพชรแล้วก็ไป50เพชรก็ ไปสุ่มได้ตัวไม่ดีนะฮะ นี่ครับ เมื่อวานผม ไม่ค่อยว่างนะ ก็เลยไม่ได้มาให้ดูว่า สุ่ม50เพชรได้ตัวอะไรนะ ต้องขออภัยด้วยนะ นี่นะครับนี่สุ่มได้ตัว นี้นะครับ ผมจะเก็บเอาไว้นะ แล้วก็ ถ้าเกิดมีของ มีคนหนึ่งเขาโหดเขาอาจจะโหดนะเขาบอกว่า น้องต้องใส่ของนะ ก็เขาบอกว่าอย่างนี้นะ ถ้าเกิดผมใส่ของอาจจะ โหดขึ้นก็ได้นะ ผมต้องไปตีกิวบ่อยๆ แล้วพรุ่งนี้ผมจะตีกิวอีกตีกิวแล้วก็ ใส่ของให้พวกนี้นะ อัปเกรดเงิน ไปเล่นต่อ ไม่ต้องใช้เพื่อนก็ได้มั้งมันง่ายมากเลย ไม่ต้องใช้เพื่อน ดูว่ามันง่ายขนาดไหนครับลิซ่าผมยังตีครั้งเดียวได้ เอาตัวนี้ออกไปด้วย โอ้ยเอาเร็วๆเลย เครื่องบิน ชนะแล้ว ชนะอย่างง่ายดายนะด่านนี้ อุ้ยกับได้ถุงน้ำโชคทอง ได้5เพชร คุ้มอยู่นะคุ้ม โอเคมีเงิน2 ล้าน ทำอะไรดีอ่ะเล่นอะไรดี เล่นนี้ครั้งหนึ่งครับ อีกครั้งหนึ่ง ว้าย โอ้มันตีได้แล้ว ฝั่งมันตีเร็วมากเลยนะดูดิ แป๊บเดียวก็ยึดป้อมได้แล้วอ่ะ มันโหดอยู่นะ โอ้ย สวยแล้วไง ตีป้อมช้า ฝั่งเราตีป้อมช้ามาก ไม่แน่เราอาจจะแพ้ก็ได้นะ ตี ตี ตีตีไป โอ้มันมาเยอะแล้ว สวยแล้วสวยสวยสวยอย่างเดียว โอ้มิสไซจะช่วยได้ไหม ช่วยไม่ได้ด้วยอุ้ย สวยแล้วไง มันมาแล้ว อ้าวมันมาแค่นี้นะ มาแค่เนี้ย ดูสิครับมันมาแค่นี้แต่ว่า อ้าวมันตายแล้วนั่นแหละ ไปเลยไปเลยไปเลย ผมว่าฝั่งมันตีแรงนะครับ อุ้ยได้แล้ว อุ้ยแต่บอสมา ตัวบอสจะตายแล้ว ป้อมเดียวเท่านั้น อ้าว โอ้ซวยอีกแล้ว มันยึดป้อมได้แล้ว โอ้โห ตอนนี้มันจะมาเยอะ โอ้ซวยจริงๆเลย โอ้ มันยึดป้อมได้สองป้อม เราต้องรีบจัดการ จัดการไงดีเนี่ย มันมาแล้ว มันเริ่มดันมาแล้ว มันเริ่มแล้ว มันมาแล้ว มันมาเยอะด้วยซ้ำไป ตีตีตี ผมจะย้อนเวลาไปชนะนะ ขออภัย เอ้ย เริ่มตีได้แล้วนะครับ ผมตัดต่อเวลานะครับ ตีได้ ตีได้ ชนะได้ครับ ตอนแรกผมคิดว่าชนะไม่ได้ มันดันมาถึงตรงนี้นะ แล้วจากนั้นมันก็ตัวมันก็น้อยลง แล้วเราก็ดันมาถึงนี่แล้ว เยี่ยมสุดๆไปเลย โอ้ ได้เริ่มเห็นความโกรธ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ